มีเคล็ดลับความอร่อยไหม
แม่น้ำนี่ไง อันนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือตาต้อท่าน้ำวัดหอมเกตเปิดอ่ะขายตั้งแต่อยู่ไร่ขิงแล้วมัน20กว่าปีแล้วอ่ะแต่ก่อนก็ขายริมน้ำแบบนี้แหละที่หน้าวัดไร่ขิงอ่ะแล้วพอหมดยุคเตี่ยเราก็เลยมาวิ่งตามลำน้ำอะไรเงี้ยเริ่มต้นจาก15 บาทแล้วพอเริ่มเปลี่ยนยุคเปลี่ยนอะไรไปของมันแพงขึ้นก็เลยขึ้นตอนนี้ก็ปัจจุบันก็เริ่มต้นจาก30 40แล้วก็50ก็ไม่มีอะไรมันก็เดิมๆพื้นๆพวกเล็กน้ำเล็กยำเล็กแห้งเย็นตาโฟอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็หมูเด้งมันไม่ต่างจากที่อื่นเพียงแต่ว่าให้เยอะเท่านั้นเองให้เยอะกว่าคนอื่นถ้าจะมาทานก๋วยเตี๋ยวผมร้านอยู่ที่วัดหอมเกต ถ้าอยู่ท่าน้ำเลยครับ อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมเปิด9 โมงถึงประมาณไม่เกินบ่าย 2มาได้เลยทุกวันอย่าลืมมีของอร่อยต้องมีพุง